จอมรู้เห็นกับเรื่องเมื่อคืนเหรอ
ถ้าพูดถึงเรื่องการลักพาตัวแล้วก็จอมไม่เกี่ยวนะ ไปถามตัวเองเถอะว่าไปสร้างศัตรูไว้ที่ไหนบ้างอะฮะ อยู่ดีไม่ว่าดี ชอบไปยุ่งกับผัวคนอื่นเขาแถมยังไม่แจ้งความจับเขาอีก
คุณยวนตาเหรอ
ก็ใช่อะดิจะใครล่ะ เป็นไง โดนเล่นงานแบบนี้บ้าง เข็ดไหม
จอม เปรย์อยากกลับบ้าน พาไปกลับบ้านนะ ไป ไปจะกลับบ้านจอมไป
ไม่ได้ เราต้องลงไปคุยกับเสี่ยก่อน ถ้าเปพูดรู้เรื่องไอ้เรื่องบ้าๆก็จะจบเร็วขึ้น แต่ถ้าเปไม่ฟังอะไรเลย จอมก็ไม่รับประกันเหมือนกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
จอมหมายความว่ายังไง
เสี่ยเขาจะไกลเกลี่ยเรื่องของเราให้
เรื่องอะไรอะ ถ้าจอมหมายถึงเรื่องหย่า เปรตัดสินใจไปแล้ว ต่อให้จอมเอาเทพเจ้าที่ไหนมาไกล่เกลี่ยเปรก็จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอก
อืม เพิ่งโดนอุ้มมาเมื่อคืนนี้ อย่าเพิ่งรีบทำตัวเก่งนักเลย เปก็เห็นแล้วนี่ ว่าเปไม่มีปัญญาเอาตัวรอดอะ ไอ้เมื่อคืนเนี่ยมันก็แค่มือสมัครเล่นนะ แต่ตอนนี้มันของจริงแล้ว เปรู้ไหมว่าเสี่ยเขามีอิทธิพลมากแค่ไหน เขาทำอะไรเปได้บ้างอะฮะ ก่อนที่เปจะมาที่เนี่ยเปก็เห็นแล้วนี่ว่าตำรวจก็เป็นพวกของเขาทั้งนั้นน่ะ
แล้วยังไง จอมเลยเอามาขู่เปรเหรอ จอมต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เปรไม่คิดเลยอะว่าจอมจะเลวได้ถึงขนาดนี้
ก็เปอวดเก่งใส่จอมก่อนทำไมล่ะฮะ สนุกมากใช่ไหมที่ตลบหลังจอมได้ สะใจมากใช่ไหมที่จะฟ้องหย่ากับจอมอ่ะ เปคิดว่าตัวเองชนะงั้นเหรอฮะ ไม่น่ารักเลยนะ ที่เปทำตัวแบบนี้ เปรู้ไหม ว่าจอมอดทนกับเปมาหลายวันแล้ว จนตอนเนี้ย จอมหมดความอดทนกับเปแล้ว ไป เป้รู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่ควรอวดเก่งกับผู้ชาย เพราะมันจะทำให้ผู้ชายดีๆอย่างจอมเนี่ยหมดความอดทนไง
อย่ามาตีกันในบ้านฉันนะ นี่ยังเช้าอยู่เลยเด็กๆฉันนอนอยู่ เกรงใจกันบ้างสิ
ขอโทษครับเสี่ย
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก